สมมุติว่า กองกำลังแห่งความมืดต่อต้านแทนที่จะเป็นเข้าร่วมกับแม่มดแห่งความมืด หลีกทางไปนะเจ้าพวกข้ารับใช้แม่มดแห่งความมืด พวกเจ้าควรจะเข้าร่วมกับข้าไม่ใช่ต่อต้านเช่นนี้ ตัวข้าอัศวินดาร์คช็อกโก้และผองเพื่อนขณะนี้ได้ตาสว่างแล้ว พวกเราจะมากำจัดความชั่วให้สิ้นไปจากแผ่นดินนี้ ถ้าพวกเจ้าไม่ยอมเป็นพวกเดียวกับข้า งั้นก็จงหายไปซะ ไม่มีทางหรอกนะเจ้าแม่มด เจ้าไม่รู้หรอกว่าพลังแห่งมิตรภาพนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน น้อยแน่ ถ้าอย่างนั้น รับพลังสุดยอดของข้าแล้วตายไปซะ พวกเรามารวมพลังกัน และทำลายเจ้าแม่มดนี่ซะ
어둠의 힘이 이 정도야.
ภารกิจเสร็จสิ้น พวกเราช่วยโลกนี้ไว้ได้แล้ว
좋아요 부탁드립니다.